เรียนภาษาจีนจากเมนูอร่อย
เรียนภาษาจีนจากเมนูอร่อย วันนี้เป็นเมนูอะไรคะเชฟ
วันนี้ขอเสนอเป็นเมนูเปาพับบีทรูทเห็ดหอมจักรพรรดิในเปาพับบีทรูทแป้งเปาพับเนี่ยของเราสังเกตว่าจะเป็นสีชมพู สีที่ได้จากบีทรูทบีทรูทภาษาจีนเรียกว่าอะไรครับคุณหมอ
บีทรูทภาษาจีนเรียกว่าอะไร พูดตามนะคะ เถียนช่าย พูดตามอีกครั้งนะคะ เถียนช่าย
ไส้ของเปาพับบีทรูทเห็ดหอมจักรพรรดิเห็ดหอมในภาษาจีนเรียกว่าอะไรครับ
เห็ดหอมในภาษาจีนเรียกว่าอะไร พูดตามนะคะ เซียงกู พูดตามอีกครั้งนะคะ เซียงกู
แล้วเห็ดหอมจักรพรรดิล่ะครับคุณหมอในภาษาจีนเรียกว่าอะไรครับ
ถ้าเป็นเห็ดหอมจักรพรรดินะคะ เรียกว่าอะไร พูดตามนะคะ ฮัวกู พูดตามอีกครั้งนะคะ ฮัวกู
ในไส้เปาพับบีทรูทเห็ดหอมจักรพรรดิจะมีกุ้งเด้งอยู่ด้วย กุ้งเด้งในภาษาจีนเรียกว่าอะไรครับคุณหมอ
กุ้งเด้งในภาษาจีนเรียกว่าอะไร พูดตามนะคะ เซียหัว พูดตามอีกครั้งนะคะ เซียหัว
ตอนต่อไปจะเป็นเมนูอะไรกดติดตามไว้นะครับ